สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ นนท์นิสสัน เอส เค ชัวร์ ตอนนี้นนท์อยู่สาขาบางบัวทองนะครับ วันนี้นนท์จะมารีวิวรถกระบะตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว เอส แอล ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน ถูกไหมครับ หรือว่าผิด
ผิด
หกศูนย์เก้า นะฮะ หกแสนเก้าพัน บาท อ่า บางทีจำราคาสับสนนะ หรือว่าไปจำค่ายอื่นผมจำไม่ได้นะฮะ วันนี้นนท์พามารีวิวนะฮะ ที่ตอนนี้นะฮะ ที่ฮอตที่สุดนะครับ ที่แต่งแล้วแล้วหล่อๆนะฮะ จริงๆแล้วรถเนี่ยเดิมๆเขาเนี่ย หกแสนเก้าหมื่น นะฮะ เป็นรถ standard ก็คือล้อเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งใดๆ แต่ตอนนี้ที่นนท์พามาดูนะครับ เป็นสีแดงที่ตกแต่งให้มาแล้วนะครับ ว่าแต่งแบบเนี้ย ชุดแต่งแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ รวมๆแล้ว รวมๆแล้วมันมีเสน่ห์นิดนึงนะฮะ เพราะว่ารถเนี่ยมันแต่งนะฮะ ถ้าอยากใช้ตอนนี้นะครับ แคมเปญเดือนนี้นะครับ ถ้ารีบตัดสินใจเดือนนี้เลย สามหมื่นเก้าพัน มีคนค้ำหนึ่งคน รถจะได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าทุกคนก็พอจะทราบอยู่แล้วนะครับ เป็น อ่ากระจังหน้าเนี่ยสีดำนะฮะ คือตอนนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนี่เดิมๆ standard นะครับ สามารถเปลี่ยนโลโก้เป็นตัวนิสสัน สีแดงได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเนี่ยไล่ไล่มาเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยนนท์จะแถมไอ้ตัวนี้ให้นะครับ ฝาครอบ ติดตั้งไฟหน้า อ่า ตอนนี้รถเดิมๆไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ต่อมานี่เปลี่ยนยางแล้วนะฮะ เป็นยางฮันคุกนะครับ ขอบ สิบหก ซีรีส์ยางอยู่ที่ เติร์ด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  สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ นี่ ตัวนี้เนี่ย อ่า น่าจะจะเป็นออฟโรดนะ น่าจะเป็นออฟโรด แล้วก็อาจจะล้นมาประมาณนิ้ว นิ้วครึ่งนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องหาใส่คิ้วล้อนะครับ จริงๆไม่ต้องหกนิ้วนะครับ เอาแค่สามนิ้วก็พอนะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะนะ โอเค ตามนี้นะครับ ส่วนลายสติกเกอร์นะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นลายแบบไหน อ่า custom เองเลย custom เอง นี่พูดภาษาอังกฤษนะครับ ขอโทษที <laughs> เป็นยังไง เป็นไง เป็นไง แล้วก็ตรงนี้เนี่ย สามารถเนี่ย ลูกค้าเนี่ย รถเดิมๆเนี่ย มันไม่มีไฟ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้ ผมพามาดูภายในเลย เอาแบบคร่าวๆ ภายในจริงๆแล้วเนี่ย รถคันนี้เนี่ย มันจะเป็นเบาะผ้าสีดำ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะครับ เป็นว่าจะจะเป็นตะเข็บอะไร แดงดำได้ดำแดงดำอะไรแบบนี้นะฮะ ดูภายในนะครับ มันเป็นยังไง จริงๆแล้วรถคันนี้นี่น่าจะเป็นตัดสีแดงก็ได้นะ พอรถพอรถเนี่ยมันเป็นสีแดง นี่ก็ตัดส้มออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนบันไดข้างจริงๆ standard มันไม่มีนะครับ ติดบันไดข้าง อ่าทรงห้างนะครับเป็นสีดำด้วยสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับสามารถเลือกสีได้ด้วยไม่ต้องซูมมาเยอะเพราะว่าหน้าไม่หล่อวันนี้นะฮะเครียดนิดนึง นะฮะ นี่ เป็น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  ลายสติกเกอร์เนี่ย เป็น Black Edition สามารถลูกค้าผมบอกแล้วว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเป็นลาย custom เองได้เลย ว่าจะเอาชื่อตัวเองก็ได้แล้วก็เป็นลายแบบ ความคิดของเราอะรถเราจะแต่งแบบไหนให้มันเข้ากับบุคลิกของเรานะครับเสร็จแล้วก็จะมีกันชนท้าย ทรงศูนย์เหมือนกันนะครับโลโก้ก็จะเป็น เอส แอล ถ้าไม่ชอบโลโก้นี้เปลี่ยนไปเลยนะครับว่าจะเราจะใส่โลโก้อะไรหรือว่าติดสติกเกอร์แบบไหนนะครับ ส่วนกระบะท้าย เรามี liner ให้นะครับ เรามี liner ให้และผมมีอย่างหนึ่งนะครับผมจะบอกให้เลยนะครับเดี๋ยวกางเกงมันหลวมนิดนึงนะ เพราะว่ากางเกงตอนนี้นะกางเกงมีหลายตัวมากแต่ว่าอะไรรู้ไหมมันขาดหมดแล้วนะครับส่วนมากจะขาดตรงเป้านอกประเด็นนิดนึงนะ เพราะจริงๆแล้วผมจะบอกให้เลยนะว่าผมจะแถมอะไรให้อีกนะครับตัวกันชนท้ายนะครับเห็นไหมมันจะหนักนะครับมันจะมีติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ผ่อนแรงนะครับช่วยผ่อนแรงนิดนึงนะครับสามารถสามารถติดตั้งได้เหมือนกับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยยกมือเดียวได้เลยแต่ตัวนี้มันไม่มีการติดตั้งเพิ่มนะฮะมันก็เลยยกสองมือจะนวงๆเนี่ย ถ้าจริงๆแล้วสามารถ ติดตั้งเพิ่มได้นี่ยกมือเดียวนิ้วเดียวได้ขึ้นปุ๊บอย่างนี้เลยโอเคนะฮะอย่างอื่นโดยพูดโดยรวมโดยรวมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดนะผมบอกให้ ท่านใดที่สามารถ ไม่แต่งแบบนี้สามารถออกเงินที่อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย แต่ไม่ใช่ ล้อแม็กนี้นะฮะเป็นล้อ standard นะครับแล้วก็ไม่มี ลายสติกเกอร์ให้นะฮะก็สามารถเลือกกันดูนะครับว่าต้องการแบบไหนวันนี้นนท์ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกับนนท์ใหม่นะฮะนิสสัน เอส เค ชัวร์สวัสดีครับ